เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย มีดราม่ามีข่าว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่เคยเงียบเนาะมีข่าวตลอดกำลัง
ไม่ฟ้องหรอก
ฮะ
บอสไม่ฟ้องหรอก
ฟ้องค่ะ จะฟ้องหนักกว่าที่ นายได้อีกจะบอกเลย
ฟ้องสื่อไปด้วยเลยฟ้องเพจไปด้วยเลย
เบสจะบอกซื้อ
ก็ไม่ ตัดไหลสดเจ้าของไปแห้งกับพ่อแล้ว แม่นบ่ล่ะ
รู้สึกแย่มาก
วันเกิดเหตุบอสโจก็มานะวันนั้นใช่ไหม
ใช่บอโจก็มา
บอสโจสาวน้อยมัน
บอโจก็ถ่ายคลิปถ่ายหยัง อยากบอกค่ะก็หนีอยู่แต่กันนั่นแหละ
ก็ให้เกียรติผู้
ให้เกียรติอยู่ใช่ให้เกียรติแล้วก็แสดงความเสียใจด้วยแต่ว่าในมุมของเราในมุม
บายบายน้ำ
อาคน มาเดี่ยวเองก็มีมุมโกรธมุมโมโหมุม
เอาบอกว่านั่นน่ะปล่อยศูนย์ พวกศูนย์มาต่ำกวยลำบากแค่อย่างไรวะซื้อๆซะ
สุดๆมาเดี่ยวลงไปน่ะถ้าใครอยู่ในเหตุการณ์น่ะ บอกชื่อสันห้องดาเหมือน
มีในคลิปก็มีมั้งมันแต่ว่าเราไม่ได้อันนั้นเฉยไม่ได้เก็บไว้
ห้อง โอ๊ย อันนั้นอันนี้หลายความอยู่ค่ะด้วย
ตำหมูกับมันเนี่ยอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้น
เพราะเรามอง ในสายตาเราอ่ะ มันคือแก๊งมอไซค์แหมมันคือแบบมันคือเป็น
คือแก๊งจริงๆ
หมู่คณะแหม
จะใช้คำว่าขี่มาคนเดียวไม่ได้เพราะตอนเกิดเหตุน่ะเพื่อนคุณเยอะไปหมด
ใช่
หมดฟอร์แล้วค่ะ
เลิศ
16 นาที วันนี้เหมาเยอะอยู่นะ
มันปฏิเสธไม่ได้ว่า เราจะมองคุณเป็นเดอะแก๊ง
แวบแรกนะอันนี้ยอมรับเลยว่าแวบแรกคิดอย่างนั้นจริงๆ
แต่ ถ้าไม่เป็นเดอะแก๊ง ทำไมเพื่อนคุณเยอะเต็มไปหมดตอนเกิดเหตุการณ์เอาคุณทำกิจกรรมอะไรมอไซค์ถึงเต็มถนนถามก่อนคำถามแรกจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ว่า ทำไมถึงมีเหตุการณ์มอเตอร์ไซค์รวมตัวกันมากกว่า10 คัน และขี่รถโดยที่ไม่ใช่ตามระเบียบของทางการขับรถบางคนนอนขับนั่นคือเรียนขับรถมาเหรออายุเท่าไหร่นอนขับมา ทำให้เป็นทีบอันนั้นอันนี้มาก คือทำอะไร
แล้วเรามองไปรอบๆน่ะรถไม่มีถูกกฎหมายเลยอันนี้ในสายตามาเดี๋ยวนะ
ดัดแปลงทุกคัน
รถดัดแปลงทุกคันเสียงดังเกือบทุกคันซ้อนสองซ้อนสามไม่มีใครใส่หมวกกันน็อกเลย
แล้ว น้องผู้อันเพื่อนนั่นเป็นเรื่องเป็นเล่าเนี่ยล่ะเพื่อนกับพี่เขาขี่เพราะว่า
16
หมวกกันน็อกกับบาไซ ขับรถกับเลี้ยวสูงไปเบื้องกล้องวงจรตำรวจเนี่ยเขาเปิดในเบื้องเลยเอากับเบื้องที่หลับไพ่บ้าปีไปสื่อกับเอาตัวนี้ไปศาลเบื้องตำรวจนี่เปิดในเบื้องเลยนี่ส่งมาเบื้องเนี้ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้กล้องวงจรในถนนมันก็มีแหม จะว่าไงกล้องจากรถเราก็มี
คนแถวนั้นก็บอกอยู่ว่าเหตุการณ์ที่มีเสียงดังขับรถเร็วอะไรอะเป็นประจำที่เส้นนั้นเพราะเส้นนั้นมันเป็นยาวยาว
ถูกปะเป็นประจำ มืดด้วย
เขาเรียกว่าอะไรนะยาวตรงนานๆน่ะแม่
เส้นรังสิต เส้นจะตรงไปจะเจอฟิวเจอร์เลย
มันจะเป็นเส้นตรง
คลองหลวง
ยาวๆมันเหมาะกับการอันนี้พอดีพอดีแต่ก็จะไปเฮ็ดแต่ก็จังสิไปเฮ็ดหยังกันนั่นสินะ
หมอกับอันนี้ อันนี้พูดให้ฟังว่าเหตุการณ์เป็นแบบนั้น แต่นะเราแสดงความเสียใจไหมเราเสียใจกับทุกคนที่เกิดเหตุการณ์
แต่เราไม่ได้ด้อยค่าน้องนะคะ น้องอ่ะมีคุณค่า น้องน้องก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนั่นแหละ
ทุกคนมีคุณค่าหมดแต่ว่าในมุมมองของเราแรกๆคุณค่าเราไม่มีเหรอบัดนี้
เราก็มีคุณค่าเหมือนกัน อืม
ฉันเป็นใคร
อืม
แล้วทุกคนเป็นใครในรถทุกคนมีคุณค่าหมด
อืม
ทุกคนคือคนเป็นคนไทยมีกฎหมายไทย ปกปักรักษาและก็รับรองอยู่แล้วบัตรประชาชนไทย
แม่มะเดี่ยวก็บอกว่ามะเดี่ยวเป็นคนดีเหมือนกัน
แม่ฉันกับบอกฉันเป็นคนดีดิ
แม่นบ่ล่ะ แม่ฉันก็ว่า
บ้าเลยสนะ
ก็อยาก
ก็ไม่กล้าจะพูดก็ไม่อยาก
ใช่ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่าแม่มะเดี่ยวก็แม่นัตตี้ก็ว่ายายนัตตี้ก็ว่านัตตี้ดีเหมือนกัน
น้ำตาน้องใช้ว่ามันดีเลยน้องฉัน
ถูก ดีสุดๆเลยล่ะ
แต่มันเกินไปอันนี้คือบอกว่ามันเกินไปสิ่งที่ทำเนี่ยคือมันเกินไป
แต่ทั้งหมดทั้งมวลอยากให้แม่มาคุยเนาะอยาก
มาคุยกันแม่
แม่มาคุย
เจ้าไปออกทีวีเจ้าก็บ่ได้เงินดอก แม่นเจ้ามาบอกเจ้าก็บ่ได้เงินเพราะว่าเงินอยู่ครับศาล
โอ้
ท่านพิพากษาศาลตัดสินผลของแท้ เจ้าไปบอกทีวีกับมาว่าสามารถบังคับบ่ให้จ่ายเงินให้เจ้าได้ดอกยายบอกซื่อๆซะแต่ก็บอกคิงๆข่อยนี่ล่ะ
แต่ แต่คันจะไปบอก เขาเรียกว่าอะไรบอกบ่ถือบ่เหมาะ
เจ้าไปลอง 800อมรินทร์800เบิร์กไฟเขาก็ซอยอย่างเจ้าบ่ได้ดอกยาย ขอลอง
เพราะเราไม่ได้บิดเบือนตั้งแต่แรกเอาพูดตรงๆบ่ได้จ้างทนายไปแบบเฮ้ยต้องไปจังสันจังสี่เด้อเฮ้ยต้องไป
เขาบ่ได้แบบไหม เรามีหลัก ทนายแล้วก็ทนายธรรมดาเลยแบบ
ก็ทำตาม
ไม่ได้ทนายแบบ
กฎหมายปกติเลย
สู้เพื่ออะไรเพราะเราไม่ได้สู้เราต้องไปสู้เพื่ออะไรเพราะ
ถูก
เราน้อมรับตามคำสั่งศาลนะครับ
ว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นเลยมาเลยอย่างบ่ได้ไปว่าต้องบิดเบือนต้องซอยนัตตี้ให้มันอันนั้นอันนี้เด้อ
แค่นี้ สิอันนี้เห็นใจคนกับ ไอ้คนเห็นใจให้พวกฉันเห็นใจไปมาหาสู่กันได้เนาะเห็นใจกันว่าเป็นสิ่งหูจักกันไว้อันนี้อีหยัง ไปออก800ทีวี เขาก็บอกให้เงินคุณดอกค่ะ ผู้พิพากษาค่ะคุณแม่ใจเย็นๆเด้อแม่เอ๋ย
เพราะ
หนูจะบอกตามความจริงเลยว่าแม่ หนูจะว่าได้ตามแม่เอ๋ย ตอนนี้น่ะซื้อน่ะลองถ้ามันเป็นเรื่องที่มันโดนเอาเปรียบแหละมันก็ได้อยู่กดดันอยู่แต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ประเทศไทยมันมีอยู่ตลอดทุกเรื่องอยู่แล้วเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เคสแรกของประเทศไทยร่างมองกัน ผิดทั้งผิดแท้ๆบริจาคกันพระบาทก็มีเขาบริจาคได้ก็มีมันมีหมดทุกอย่างในประเทศไทยนี่พี่น้อง
อันนี้ว่าได้บอแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติที่กระบวนการทางกฎหมายนะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว มีคดีไหนบ้างที่จบภายใน3 วัน
ไม่มีหรอก
กระบวนการทางกฎหมายเริ่มตั้งแต่ตำรวจ ทนายอัยการอย่างสิ มันจบ คดีหนึ่งอ่ะมันจบเร็วสุดกี่วันประเทศไทยฉันถามดู มันเร็วรวดเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจบป่ะ ตำรวจก็ยังได้จอดไว้3
เข้าใจอยู่
เดือนคุณ
สิทธิมันก็ คนเรามีสิทธิในการรักปกป้องสิทธิของตัวเองทั้งกับครอบครัวของตัวเองแต่ว่า ต้องคิดดีๆต้องมีสติในการใช้ชีวิต จริงๆ
แต่ไม่รู้ว่าแม่เอาไปสื่อสารยังไงกับสื่อนะคะแม่เอา คำทั้งหมดเนี่ยไปสื่อสารกับคนอื่นว่าอย่างไรอันนี้ไม่ทราบแต่ว่าตอนนี้สื่อหลายๆสำนักสื่อหลายๆเพจอ่ะมันมีคำว่าไม่เยียวยาอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มมันรู้สึกว่าไม่โอเค สำหรับ คู่กรณีอย่างเรา
มาดีแท้
ใช่ใช่อยากให้ save คำพูดทุกสื่อทุกอะไรนะ ทุกสำนักทุกเพจอยากให้ save เพราะคดีมันยังไม่จบนะเรายังไม่รู้เรื่องเลยว่า ศาลสิว่าจังใดเพิ่น ก็ต้องนัดตามระยะเวลาเพิ่นอย่างสิไหมครับ
อีรีพี่น้องอีรี อีรีอีรี จริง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 
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะวันนี้ก็ มาลืมตื้มตามอยู่
ใช่
นะคะ
อุ้ยอ้ายอยู่ไหน อันต้นไปอุ้ยเนี่ย
บอสฟ้องกลับไหมคะ
ว่าไปอุ้ยให้หน่อย บาเนียน บานีสำหรับคนอยากให้กำลังใจข่อยได้บานี เอา ข่อยสิขายของได้บานี
นี่คือชีวิตจริง
นี่คือชีวิตจริง เอาอะไรก็ว่ากันไปตามว่าไปตามกฎหมายเราไม่เคยเอาเปรียบใครอยู่แล้วความดีจะคุ้มครองตัวเรา ถ้าความดีคุ้มครองไม่ได้ก็กฎหมายคุ้มครองแค่นั้น ทุกวันนี้เอาเปรียบกันด่ากันใส่ร้ายกันก็แค่ เสียเงินติดคุก
คือเราไม่มั่นใจนะว่าศาลจะตัดสินว่านัตตี้เนาะนัตตี้หรือฝั่งเราถูกหรือผิดเพราะว่าเขาเป็นรถไง
นี่ล่ะ
ในมุมแต่เราไม่ได้มีเจตนาขับรถเร็วแบบวู้เราไปตามปึ้งบอแมนเขาจอดสงบนิ่งแล้วปุ๊บ มาตามคางเราไปแต่ไม่รู้ว่า คดีความมันจะออกมาเป็นยังไง
ตอนนี้ออกทุกช่องอะไรข้าวนะพี่น้อง
จะว่าเป็นรถใหญ่อันนั้นเป็นรถเล็กไหมอันนี้ก็บ่รู้ไหมพี่น้องมันเกิดขึ้นได้ก็ตามหลักฐานที่เราก็น้อมรับยินดีรับ
เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย มีดราม่ามีข่าว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่เคยเงียบเนาะมีข่าวตลอดกำลัง
ไม่ฟ้องหรอก
นะ
บอสไม่ฟ้องหรอก
ฟ้องค่ะ จะฟ้องหนักกว่าที่ นายได้อีกจะบอกเลย
ฟ้องสื่อไปด้วยเลยฟ้องเพจไปด้วยเลย
เอ๊ะจะบอกซื้อ
ก็ไม่ได้พูดชื่อแต่ว่า เพจไหนสื่อไหนที่
เลดพูดไม่ได้
อ๋อ
จริงๆแล้ว
อยากเห็นหน้ามาเดียว
นั่นแหละพี่น้องบ้าตามผิดถูกเนาะ ไอ้ว่าจังไหน ถามว่าฟ้องไหมฟ้องค่ะ ฟ้องกว่าที่เขาอยากได้ฟ้องเยอะกว่าที่เขาอยากได้อีกฉันจะบอกเลย ดูซื้อวยา เพราะฉันเสียหายนะ แต่ เสียหายแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรก็ขอบคุณที่ทำให้คนภาคกลางรู้จักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มากขึ้น ถือว่าเป็นการตลาด อยู่ดีๆก็โปรโมทให้เรา พี่ขึ้นอันนี้หน่อยจ้าพี่จ๋า
อ๋อได้ค่ะ
เอาอย่างนี้ใครเป็นกำลังใจใครอยากเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ จะมาปล่อยโปรยาสีฟัน ข่อยสิมาขายยาสีฟันฟินเดนยิ้มสวยมั่นใจ
เลิศ
ยิ้มสวยมั่นใจใช้ฟินเดนมาใครอยากได้ ใครอยากฟันขาวเม้นเข้ามาอันนี้แบรนด์ผมเองนะ แบรนด์ผมเองวันนี้ผมอยากได้กำลังใจ วันนี้ถามว่าเจอข่าวอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงรู้สึก เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยแต่รู้สึกว่าอะไรกับฉันมากมายไม่ปล่อยให้ฉันเงียบมากหรอทำไมฉันต้องดังตลอดหรออ่ะ หนึ่งหลอดปกติ250วันนี้ถ้าเกิดกดตะกร้าตอนนี้ 19,000 กว่าคน
ใช่ค่ะ
ไป
ในราคานี้เลย หนึ่งหลอดอยู่ที่จริงค่ะแล้วขึ้นติดแมลงด้วยตอนนี้
จริงเหรอ
185 บาท
ใช่ค่ะ
185 บาทหนึ่งหลอดขอกำลังใจวันนี้หิวใจด้วยการกดตะกร้าได้ไหมฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เรตติ้งกับช่องเขาเนี่ยแหละไปมองเอื้อนกันเขาก็เลยเรตติ้ง
สองหลอดอยู่ที่ ราคานี้
สองหลอดอยู่ที่ปกติ2หลอด500 วันนี้เหลือเพียงแค่369
ใช่ค่ะ
บาทกดตะกร้าแห้งๆเป็นกำลังใจให้เพื่อนไปเนี่ยไปเอาเขาบอกกันเป็นกัน
369 บาท
กดตึ้มตึ้มตึ้มเนาะ
ไปออก รายการอื่นเขาก็ขายของแบบนี้เหรอคะ
ไปออกแล้วการอื่นพอจบปุ๊บเขาก็ขอมาขายจ้า
เออแต่เอาอันนี้เขา
เจ้าเขาเป็นมิตรกันเขาเอง
รายการเองซะ
ไปออกแล้วการจบแล้วการปุ๊บเขาก็ ควบโฆษณาสินค้า ใช่ไหม เอาเขาคือมาขายเองวะเขาคือมาขายเป็นวะ
ต้อง
เนี่ยเหรอ
<laughs> อ๋อ รู้ทัน
<laughs> อย่ามารู้ทัน
อย่ามารู้ทัน มันไม่มีอะไรหรอกแต่ดีเราดีที่แบบว่าแต่ละสื่อเขาให้ความสนใจกับเราเราก็ดีโอเคแต่บางทีเราไปแล้วมันมีข้อดีข้อเสียเราต้องมากกว่าโกตาก้าเป็นกำลังใจในพี่น้อง1หลอด185 2หลอด
สองหลอดอยู่ที่369จ้ะ
มีของพ่อป่ะล่ะพี่ ระวังพี่
อันนี้แค่เรื่องแรกนะคะ
ถ้าหมดก็คือหมดเลย
อันนี้เรื่องแรกก่อน
บึมบึมบึม
ยาสีฟันผมเนี่ยใครฟันเหลือง ใครฟันเหลืองใครฟันดำใครมีขี้ใครฟันใครฟันมีคราบชากาแฟ ลองใช้ยาสีฟันฟินเดนดูนะครับ ลองใช้ยาสีฟันฟินเดนดู แล้วใครมีกลิ่นปากที่ค่อนข้างเหม็นลองใช้ฟินเดนนี่คือฟินเดนของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกนะว่าเนี่ย จังสี่แล้วนี่ไม่เป็นเรื่องเป็นล่าฟินแลนด์ก็ได้มีกระแสอีกก็มาขายอีกมันนี่ขายดีอยู่แล้วขายดีกว่าเก่าชีวิตข่อยว่าคิดอย่างไรหรอกเราคอยคิดแต่บวกกับคิดดี ต้องให้ปัญหาเกิดขึ้นมากทุกปัญหาต้องพิจารณาเป็นโอกาสให้ดีที่สุดให้เร็วที่สุด ตอนนี้สื่อทุกสื่อจับจ้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จับจ้องไปเลยขอบคุณ แล้วก็ออกข่าวปุ๊บก็อย่าลืมโปรโมทอันนี้ด้วยเนี่ยตอนที่ไปออกข่าวอย่าลืมเอานี้ขึ้นให้ด้วยนะ
ไม่แต่ถ้าไปออกข่าวที่อื่นเนี่ยเขาไม่เอาอันนี้ขึ้นเด้เขาเอาอันอื่นๆขึ้น
เขา อ๋อเขาเบอร์ไว้
แม่นบละ บอสเขา หมายถึงว่าเวลาเขาเอาตัวเขาไปรายการอื่นเขาก็ไปขายอย่างอื่นเขาไม่ได้ขายฟินเดน
แต่ละใครเล่นข่าวแปลกๆนะอย่าลืมนะอย่าลืมเอาฟินเดนไปขึ้นแปะให้ด้วยแล้วก็โฆษณาให้ด้วย แต่จริงๆแล้วผมเป็นลูกรักสื่อแล้วสื่อของทุกช่องพี่ๆสื่อแกก็จะเป็นคนที่ใส่ดีใจดีจริงๆแล้วผมไม่เคยทะเลาะกับสื่อเด้อ ย้ำมากผมไม่เคยทะเลาะกับสื่อผมเป็นมิตรกับสื่อขอยไม่เคยทะเลาะกับสื่อเด้อแต่ว่าขอยขอร้องว่า อย่า พิมพ์ข้อความมัน สร้างความเชื่อถือเอ้ยเรื่องอะไร
เชื่อผิด
สร้างความเชื่อผิดๆโดยนั่นแหละ
จริงๆ
วันนี้อยากได้กำลังใจคนละหลอดได้ไหมขอคนละหลอดพี่น้องเอากดมาเลยฟินเดอะ
ขอคนละหลอดขอคนละหลอด
ขอคนละหลอด
แต่
กินปากให้เหม็นกด
ถ้าสื่อไหนอยากลงก็ถามก่อนก็ได้เนาะทักมาถามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทักมาถาม
ถ้าสื่อไหนอยากได้ความจริงโทรมาหาผมเลยก็ได้
ผู้จัดการก่อนก็ได้
แต่ผมมันไม่สะดวกไปออกรายการในหรอกบอกตรง ถ้าเป็นเรื่องข่าวดราม่าผมไม่ไปออก แต่ถ้าเกิดมันสุดๆก็จะไปออกอยู่แต่ว่ามันไม่มีอะไรมันไม่มีอย่างแหม มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะต้องไปนั่งพูดเพราะไปพูดแล้ว ไม่สามารถตัดสินคดีกันเองได้ในรายการทีวีมันต้องไปตัดสินใน ศาลยุติธรรม ใช่ไหมครับคุณ ท่านผู้ชมอาสามหลอดมีไหมพี่เท่าไหร่
มีอ่ะ
กดมาวันนี้
สองมีสองหลอด
ขอพันหลอดเอาเดี๋ยวคนดู30,000 40,000
โอ้ยนึกว่าจะไม่ได้แปลงแล้วเมื่อเช้าก็หมดหลอดพอดี
มันละ
เย้จะได้สั่งแล้วแอป
สั่งหน่อย
มีอยู่หลังรถสองหลอด
ไม่
ขอกำลังใจหน่อยพี่น้องขอกำลังใจเนี่ย
คอนโดฉันหมดแล้วไง
เดี๋ยวมาให้
ขอกำลังใจหน่อย
โอ้ย
แต่หมายถึงในตะกร้ามันมีแค่อันเดียวใช่ไหม
เดี๋ยวอยู่หลังรถฉันมีอยู่
ตะกร้ามีอันเดียวบอก
มีสองค่ะ กดเข้าไปซื้อเลย
กดเข้าไปอ๋อมันจะให้เลือก option ในนั้น
อ๋อ
กดตรงตะกร้าเลยนะคะ
เลือกได้เลยว่าจะเอากี่หลอด
เท่าไหร่3หลอดพี่
มีตอนนี้มีสองหลอดค่ะ
หืม
โอ๊ยหมดเหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้วพี่
นี่เหลือแค่หนึ่งหลอดเอาไงดี
สินค้าหมด สินค้าหมด
หมดค่ะ
หนึ่งหลอดยังได้อยู่ปะ
หนึ่งหลอดยังไงอยู่ค่ะจะเติมให้
เอาแพ็คใหญ่หน่อยเร็วเขาจะได้กดบึ้มบึ้ม
ได้ค่ะ
ก็บอกหกหลอดแล้วนี่
แล้วเติมให้เติมให้
ฮ่าเร็วจังสันเร็ว หาเรื่องหาเล่าไม่ฉันขายอยากสิพันดีแล้วบัดนี้ แต่กี้ฉันขายอย่างเมื่อกับอะไรเพราะหลอดอันนี้ยังไหนจะปรากฏขึ้นบรัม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  โอ้โห มันหมดไปแล้วนะคุณ หนึ่งบุ๊สอันนี้บุ๊สเดือน
เติมได้ไหม
เพราะว่ามันเหลือแค่นี่เด้
นี่
เพราะว่าเติมตามสต็อกจำนวนสินค้าเด้
สองหลอดหมดเหลือ
เหลือแค่หนึ่ง
อ๋อโทรถามสิ
ใช่
เพิ่มได้ไหม
ได้ค่ะ
หรือว่าใคร
เราเติมให้
ต้องรอไหมหรือว่า
ถ้าไม่ทันก็ต้องขออภัยเพราะมันมีแค่นั้นหรอมี
ใช่ค่ะเหลือแค่เท่านั้นใช่เหลือแค่หนึ่งรัน
หนึ่งรันทุนหรอ แล้วเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ได้ใส่เต็มแต่จริงไหม
ใช่ใส่ตามจำนวนสต็อก
อ๋อแล้วเราใส่เกินอาจจะมีสินค้าส่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กระซัง
เดี๋ยวให้เพิ่นเติมให้
หากาแฟแนวสั่นกูไอ้ไม่กาแฟอยู่บ่
อยู่หลังรถไม่เอาบอก
เอามา
ได้ค่ะ
ขายมือนี้ขายขอกำลังใจหนึ่ง อยากได้กาแฟเลิศไหมกาแฟผมเลิศนะผมบอกเลยกาแฟผมดีพี่ กาแฟผมดีมากจริง เสื้อหลับมีบอตัวพกน้ำบอ เอามาขายรวด ขายซ้ำๆมือนี้มุกกี้ขายไปแล้ว มุกกี้ขายไปแล้วหนึ่งนาทีไปแล้วพันกว่าหลอด หนึ่งนาทีพลาดไปแล้วน่ะไม่รู้กี่พันหลอดเมื่อกี้น่ะกดหายหมดเลยบอ เมื่อกี้สินค้าไม่รู้ลงไป2,000หลอดหมดภายใน1 นาที